เอาเพื่อนมาชุบ เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ
จะล้มเหมือนกันนะ ชุบเยอะชุบเยอะชุบเยอะเฮ้ยเพื่อนในวอลมาทางซ้ายไหนบ้างทางซ้ายอ่ะ ต้องกดยาวอ่ะ
ได้ค่ะพี่ได้
ชุบชุบไป ประกาศให้ลิสมันก็มีดีเว้ยมันคนน้อยแต่มันก็ไหวเว้ยเข้าใจป่ะ
เหี้ยไม่ใช่ว่ะเหี้ย
กูมาแล้วไอ้สัตว์
กูล้มกูล้มกูล้ม ปืนอยู่บนตู้ไฟ เฮ้ยมึงกลับไปหาที่เป็น F ดิกลับไปหาที่เป็น F กลับไปหาที่เป็น F ฟังกู กลับเลยกลับเลยกลับเลยไม่ต้องห่วงกูไปก่อนไปก่อนไม่ต้องห่วงกูไปเลย
มึงได้ตายแน่ไอ้โม่
กลับไม่ได้พี่โดนยิงอยู่ ผมตาย
หาเพื่อนสิ
อยู่นะเขาอยู่นะเขาอยู่นะคิดตะโกนบอกลิคอรี่อยู่กลางนะลิคอรี่อยู่กลางนะลิคอรี่อยู่กลาง
ไปลุกไปลุกไป
ลิตรงกลางนะ
ไปหาเพื่อนมาไปหาเพื่อนมา
มีดีไหมมีดีไหมครับ
มีเอา เอามาไปเอามาไปเอามา
พี่โป้อยู่ดิ
เอาเพื่อนมาชุบ เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ
จะล้มเหมือนกันนะ ชุบเยอะชุบเยอะชุบเยอะเฮ้ยเพื่อนในวอลมาทางซ้ายไหนบ้างทางซ้ายอ่ะ ต้องกดยาวอ่ะ
ได้ค่ะพี่ได้
เฮ้ย
ชุบชุบไป
พี่ยูเราต้องกลับไปเล่นกับเพื่อนออกเลยออก
ฝั่งนู้นเยอะ
เพื่อนอยู่ฝั่งนู้นเยอะ
หลังรถไฟอ่ะหลังรถไฟอ่ะ
ข้างหน้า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 
เพื่อนเพื่อนตายนะเห็นปะกลางเพื่อนตาย
ช่วยวิ่งตามมาหน่อย
เล่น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 ดีเล่นดี ขยับไปขยับไป ว่างมึงเข้าวอดิว่างมึงเข้าวอ
ออกมาเพื่อเราสองศพนะครับ
ก่อนนะยิงก่อนนะยิงก่อนนะ ไหนไหนคนไหนคนไหน คนไหน
ว่างว่างเข้าวอว่างเข้าวอว่างเข้าวอ
มาไว้ดีมาไว้ดีใครวะ
เฮ้ยรอยิงให้
เพื่อน
เฮ้ยกูชุบกูชุบ บอกไปเพื่อนก่อนเพื่อนโดนตาม
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
เติมไหน
โคเพื่อนหน่อยโคเพื่อนหน่อยโคเพื่อนหน่อย สวยสวยสวย
ตายปะไม่ตาย
เอาเพื่อนมาหยิบเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนก่อน
ทำให้หน่อยทำให้หน่อยทำให้ชุบเพื่อนหน่อยแล้วชุบเพื่อนหน่อยแล้วชุบเพื่อนหน่อยแล้วชุบเพื่อนหน่อย
หนูมีไอดีเยอะ
แบ่งกันแบ่งกันไม่รู้ใครมี
ดูปืนเขาหน่อยลุงขวามือ
เฮ้ยมันไล่ปิดกู
ตีค่อย
เอ้ยคาเรนตายไปกันกูหน่อย
ชุบชุบชุบเพื่อนไปชุบไปชุบไป
ได้ ไป
บอกเพื่อนเข้าวอหน่อยบอกเพื่อนเข้าวอหน่อย
ว่างเข้าวอว่างเข้าวอหน่อย ว่างมึงเข้าวอว่างมึงเข้าวอลิสว่างมึงเข้าวอ
airdrop ตกแล้วจ้า
หลบหลบมาหลบ
เบรกให้พี่เบรกให้ไล่ปืนไปไล่ปืนไป
กูเปลี่ยนนะกูเปลี่ยนนะกูเปลี่ยนค่านะ
เดี๋ยวดิ
เอาลงทีหน่อยเอาลงทีหน่อย เดฟเดฟมึงเล่นมาเล่นตรงตัวขายดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าใกล้ตัวเกิน หมดแพ้ที่มันเอฟเฉยไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ยังได้อยู่
ฝั่งนี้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 
ทำไปเธอ
ชุบแล้ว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 ชุบลุงแล้วชุบลุงแล้ว
ดูดีๆดูดีๆมีหมดยังดูดีๆดูดี
หาเคลียร์เคลียร์หา
ๆไม่ต้องแคนนะมึงขายไป
คุ้มไหมวะเนี่ย คุ้มไหมวะ
เฮ้ยประกาศไป
มึงย่อไว้น้องมึงกดย่อไว้น้องกดย่อไว้
โอ้และ airdrop อยู่
เกาะหมดเพนมี
คุ้มไหมวะ
ใกล้หมดยังใกล้หมดยัง
หมดแล้วลุงหมดแล้วขายแล้วขาย
เออโอเค
ปลาให้มาอีกอ่ะ
ไปไปไป
ไป airdrop
เฮ้ยเข้าวอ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 ว่างเข้าวอเลยว่างเข้าวอเลย
ที่เหลือไป airdrop เลยมันไม่ทัน
เหลือไป drop เลย
โอ้โหไหนอ่ะ ลูกไหนอ่ะ
ของปะเนี่ยเพราะว่าไม่มีเกาะเลยอ่ะ เป็นที่โร่อะนะโทษที
ตำรวจมา
ลูกไหนลูก
ไหนไปแลบเปล่าแลบไหม
แลบ เฮ้ยใครเอานีโร่ไปอ่ะ ยังมีรถกลับนะเนี่ย
อีกมาเอาสิอีกมา
อยากรู้ใครวิ่งมาจากเรเบลวะ
อ๋อเอ้ยเหี้ยตอรอไล่นะ ไล่ไอ้นั่นอ่ะ
โอป่ะ GTO โดนไล่นะ
โอ้สบาย
ไอ้เหี้ยรถจะพังด้วยไอ้เหี้ยกูเบอร์เลย
ช่วยมันดิช่วยมันก่อน
ปืนตัดยางตำรวจรถจะพังรถจะพังพี่รถจะพัง
ไป
วนกลับมา อยู่เนี่ยอยู่ไอ้ โพเหล็กโพแร่โพแร่เก่าโพแร่เก่า
ระเบิดไปเสีย
โพแร่บนอยู่ตรงโพแร่ จีล่าสุดเลย
ไอ้คนไม่เกี่ยวไปเลยนะไป airdrop เลย ตำรวจคันเดียวเองมึงช่วยกัน bump แป๊บเดียวก็หลุดแล้วเนี่ย มาตรง เหินระเบิด ตรงก็ไปทางมุ่งหน้าเหินระเบิดเส้นโพแร่
อย่าไปไกลไปไกลอย่าไปไกล
มาวนกลับมามาวนกลับมา
นะผมไปทาง
โอเคไปทาง airdrop เลย
มาหน่อยดิใครขับอยู่ข้างหลังปะข้างหน้า
ขับอยู่ยางแตก เส้นข้างแลบอ่ะเส้นข้างแลบ
โอเคลุงโอเค
ยิงนะแค่ชนพอนะไม่ต้องยิงนะ วัดวายอ่ะตอนนี้บ้านวัดวาย
บนเขา ใช่ใช่ใช่ข้างบ้านวัดวายเก่า
เราหลุดนะ
มึงไปหน้าแลบเลยไปหน้าแลบเลย
ที่แบ่งเกาะได้ไหมอ่ะผมไม่ได้ไปเอาเกาะ
มีพอแบ่งได้
เออลุง
พอแบ่งได้
อยู่ ไปเลย ที่ชุบแต่ไม่มีเพล
อะไรขนาดนี้ว่ามีจุด10เนี่ย
ดีแล้วมันเดือดๆอย่างนี้แหละของชอบ
อ๋ออยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
หรือเปล่าวะพี่
เขาเอาเอดี
เอาเพนตอนนี้ขาดเพน
รีบไปขอดิ
มีใครเอาเอดีไหม
มีเก้า
ขอเอดีหน่อยครับขอเอดีหน่อย
ดูเชิงกัน
เอ้ยนี่ได้แล้ว
ไม่ต้องออกไปก่อนพี่ให้เขานัวกันไปก่อน
ใครเอาอีก
เอาไปชิ้นเอาของมาให้ก่อน
เธอขอเพนหน่อยได้ปะเธอขอเพนเอ้ย AD ไม่ใช่เพน AD
ประกาศให้ลิสมันก็มีดีเว้ยมันคนน้อยแต่มันก็ไหวเว้ยเข้าใจป่ะ
เฮียพิชาเฉยเลยว่ะเฮียเอ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
แม่งตอนที่ชุบลงทีอ่ะหนูแป้นพิมพ์ค้างว่าแบบวิ่งแบบกดเลยไม่ได้อะวิ่งแบบเลยไปเลย
กูเข้ามากูก็มั่วซั่วเหมือนกันกูจะกดเป็น F2 ไอ้เหี้ยเพิ่งตื่นนอน
กูมากันลุงที
แต่หนีหลุดแล้วหนีมาคัด
ตอนแรกอะนึกว่ามันจะไม่มีใครมาแล้วผมก็เลยจะ
แก้เรื่องนึงนะ เรื่องที่ว่าเวลาถึงจุดแล้วมันเติมเพื่อนอ่ะเช็คขี่รถเช็คก่อนว่าเพื่อนอยู่จุดไหน
เพิ่งลงอ่ะขับวนก่อนขับวนก่อน
จะได้รู้ว่าศพเพื่อนอยู่ตรงไหนเองแค่เองลงคนละฝั่งเลยมันรีกดตะวิ่งมันรีได้
มันจะเอาเราหรอ
เมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าไม่มีใครจะมาแหละเลยจะอุ้มไอ้เฟกไปคนนึงอุ้มสักคนนึงแล้วไปแอบ
ไม้ยืนหน้าดิไม้อ่ะ
เฮ้ยมือหน้าดันแพ็ค
ไม้
ขาดเพนเยอะใช่ไหม
เขาล้วงไปเยอะนะเขาดันดันไปอีกดันไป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 
ไปทะลุไปทะลุไป
ข้างหลังเพื่อนตาย
ปืนทะลุไปปืน จุบเพื่อนจุบเพื่อน
ซ้ำดิซ้ำดิ
เฮ้ย
ตัวชุบด้านหลัง
เฮ้ยด้านหลังชุบมาดิ มาหลังเข้า
ปิดชุบหน่อยนะปิดชุบหน่อยนะเขาชุบเยอะนะ
เฮ้ยเพื่อนตายชุบเพื่อนดิ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวนี่ ต้องระวังนะ
เน้นปืนเลยตามปืน
กดไปยิงกดไปกลับมายิงด้านหน้าด้วยกลับมายิงด้านหน้าด้วย
ขอบอก
ไปแกมาเล่นด้านหน้าเลยก็ได้
ทำไปทำไปทำไป
ลุงระวังลุงระวังลุงลุงลุง ลุงยิงหน่อยเดี๋ยวผมรับให้ รับเลย
วู้ฮู้
ไปทำไปทำไปทำไป
ไอ้กล้วยไอ้ลุงกล้วยมาเล่นด้านหน้าคนนึง
เดี๋ยวกูขยับไปเล่นด้านหน้าให้กูอยู่นี่
ติดดอทไอ้เหี้ย
ซ้ำหน่อยไม้ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยเนี่ยซ้ำหน่อยเนี่ยตัวเนี้ย
เขาชุบนะเขาชุบนะ
เตะได้เลย
เขาชุบข้างบน
รอตัวนั่งรอตัวนั่งก็ได้ เตะให้
เดี๋ยวนึงนะ
สวย
เตะ
เพื่อนตายอ่ะเพื่อนตายอ่ะ
เฮ้ยปิดด้านหลังให้จบดิมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วคาซ่ามันจะหมดแล้วปิดให้จบดิ
เดี๋ยวชุบข้างหลังนะ
ลงให้ลงให้ลงให้
ตึงจัด
ให้สองคนปิดชุบสองคนพอให้เขาชุบแล้วปิดสองคนพอ ปล่อยเขาชุบเลยเนี่ย
เพื่อนเราออกมาข้างนอกสองคนเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าปล่อยเพื่อนนะเวลาชุบอย่าปล่อยเพื่อนนะ
โดนยิงนะโดนยิงนะโดนยิงนะ
ทีเอฟหรอ
ไหมทีเอฟมาไอ้ร้อยมา หมดยัง
ได้รับได้
หมดยัง
เหลือคนนึงเหลือคนนึง
เอาถอนมาก่อนถอนมาก่อนเอาให้หมดเอาให้จบเอาให้จบ
อ๋อ
ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย
เข้ามาแล้ว
ไปรับข้างหน้าหน่อยไปรับข้างหน้าหน่อยไปรับข้างหน้าหน่อย
ตรงนี้กดไว้นะกดไว้นะเอาให้ตายนะเดี๋ยวมันรีนะ
เล่นที่นี่เหมือนเดิมนะมึงเล่นเหมือนเดิมนะ
เอาให้ตายมาครับเอาให้ตาย
ข้างหน้าไปรับ
ดันไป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 
ดันขึ้นมาเรื่อย
ล้มกูล้มล้มกูล้ม
รีดันไปรีดันไปรีดันไปเอาถึงปืนเอาถึงปืนเอาถึงปืนหน่อย
เฮ้ยคาซ่าชุบคาซ่าชุบ
คนถือมีดมึงดันไปถึง
มึงปิดคาซ่าที่ข้างหลังอ่ะ
ปืนเนี่ยผมดูถึงปืนไปแล้วนะ
ไปถึงปืนเลย
แบบตรงแบบตายตรงแบบตาย
เพื่อนตายเพื่อนตายดูเพื่อนหน่อย
เออมึงดันเข้ามาข้างในดิ
เอาพี่เย็นหน่อยพี่เย็นตายพี่เย็นตายพี่เย็นหน่อยพี่เย็นตายพี่เย็นตาย
มึงดันเข้ามาข้างใน
เอาพี่เย็นหน่อยพี่เย็นตาย
โอเคโอเคน้อง
เอาพี่เย็น
ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะหาเพื่อนด้วยลิดมึงลิดตึงหาศพเพื่อนด้วยลิดตึงหาศพเพื่อนด้วยลิดตึงมึงหาศพเพื่อนด้วย
เพื่อนมาชุบด้วยเอามาเพื่อนมาชุบด้วยเอาเพื่อนมาชุบหน่อยเอาเพื่อนมาชุบหน่อยเอาเพื่อนมาชุบด้วยเอาเพื่อนมาชุบหน่อยมีดขอคนนึงล้วงปืนให้หน่อยมีดขอคนนึงล้วงปืนให้หน่อย
เฮ้ยคาซ่ามึงเห็นเปล่า
เฮ้ยมึงปิดลิดปิดคาซ่าก่อนดิลิดปิดคาซ่าก่อนปิดคาซ่าก่อนดิ
คาซ่าปิดคาซ่าก่อน
เอาคาซ่าก่อนดิเปลี่ยนมีดก่อนดิ
เฮ้ยขยับมาหน่อยดิ400ขยับมาข้างหน้าหน่อยดิ
ขยับมาเรียกเพื่อนขยับมา
เฮ้ยเพื่อนขอเอาเพื่อนหน่อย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 400มึงเอาเพื่อนหน่อย400มึงเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
กูตายกูตาย
ปล่อยคาซาลีปล่อยคาซาลีไปเลยปล่อยคาซาลีไปปล่อยคาซาลีไปเรา
ดันเข้ามาดันเข้ามา
ทีละแก๊ง4 กูร้อยมึงรีบดันขึ้นมา
พี่ติ๊กกับผมพี่ติ๊กพี่ติ๊กกับผมพี่ติ๊ก
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind.
กูไอ้โทรมาไม่รู้เรื่องกูเล่าเวลา
Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love. That's why I said it on my face.
โทรมาเพื่อแอดออฟ
โอเคครับลุง
ไอ้ตีนมาเล่นมา
ค่อยๆปิดค่อยๆปิด
เต้กับพี่เต้
ใจเย็นใหญ่หิวเพิ่งคุยกันนี่
คุยกัน4 กูร้อยมึงค่อยๆคุย
เอ้ยเขาชุบข้างบนขอคนนึงเขาชุบข้างบน
สไลด์ลงมาหน่อยสไลด์ลงมา
เขาชุบอีกเห็นไหมซ้ายมือ
ตีนที่ลงมาตีน
ใครโทรมา
เดี๋ยวเขายืน
ยืนข้างบนไว้ยืนข้างบนไว้
หน้าด่า
ยืนข้างบนไว้เลยรอเขาเลยถ้าเขาจะชุบอ่ะ
โต๊ะตีน
อ้าว
ไม่ชุบปวดไปลบไอที่โชว์กูที
เดี๋ยวพี่ลองล่างเดี๋ยวพี่ลองล่าง
ค่อยๆปิดค่อยๆปิดอย่าไอ้นี่ก็ดีค่อยๆปิดไปดิสไลด์คนนึง
ใบสไลด์ลงมาข้างล่างน้องไม่เป็นไรให้เขาเกิดเขาเกิดนะเขาเกิดเขาเกิดปะ
น่าจะเกิด
เกิดไม่เกิดไม่เกิด
ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
ดูชวนเอาพี่หมดยังอ่ะ
เฮียโทรมาอะไรแอดออฟ
ปลาหมดแล้วหมดแล้วข้างหลังเฮียเข้าวอลพี่เข้าวอลด้วยเอาเหรอ
ลุง
มาเก็บเสร็จแล้ว
คนไหนมาคัดนายกล้ออยู่นะคนไหนมาคัดนายกล้ออยู่นะ
อะไรวะพี่
คนไหนมาคัดนายกล้ออยู่ที่
รออะไรอีกอะ
เนี่ยเล่นดีแล้วมันเราไม่มีหลังบ้าน
จะบูทแหลกก็จะบูทนี่
พี่ไปด้วยรถพัง
เมื่อกี้ใครหนีตอรอเข้ามาไอ้นี่วะ แอดมินมายืนรอแล้ว
ไหนวะ
เขาแจ้งแล้วว่า
ตรงไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเราหลุดตั้งแต่ข้างนอก airdrop แล้วเราเขามาดักใน airdrop
ตามเองไอ้เหี้ย
เขามาดัก
ดีตามเองปะ
ไหนอะ GTO อยู่ตรงไหนวะอยากฟังวะ
นี่
มันหลุดแล้วกูก็เลยเข้ามาไงไอ้เหี้ย
ไงบ้างอ่ะ
เขารู้ว่าเราจะมาดับมันก็เลยมาดัก
อ๋อครับ จะบอกอ๋อครับ
ตำรวจมาหิวอะไรเวลามี airdrop
โจเกาะ19ตัว
เขาก็น่าจะรู้แหละหมดพี่หมดเกลี้ยงแจกหมดแล้ว
เยี่ยยางแตกพอดีเมียนไล่ตัดยาง
วัดยางแม่งโยนกูลง
เปิดให้กูด้วย เกาะไม่มี
อะไรนะพี่ที
แม่ไอ้เหี้ยลุกมาหน้าจอ
ยางให้มัน
ดีอะไรขึ้นเต็มเลยอ่ะเพื่อสลบอ่ะ อาจจะไปนอนต่อ
เราขายยาได้เหรอสรุป
อะไรนะ
เราขายยาได้เหรอ
ใช่
ที่มีคนมาเห็นรถคืนยัง
ว่าไงลูก
มีแล้วกำลังไปเอา
เอารถของแกคืนไปรถบักของแกน่ะ
ใครโทรหาไม่รู้เมื่อกี้ด่าไปหนึ่งดอก
ที่ซื้อตั๋วไอ้ซื้อบัตรให้ใช่ไหมโอเคขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ไม่น่าโดนนะ
สองใบ
สวัสดีครับ
ไม่
ครับลุง
ว่าโทษทีเมื่อกี้ดอก
แรกเราซื้อแล้วรอบนี้
ผมจะขอเช่าแลมโบครับ
อ๋อ มาเดี๋ยวมาที่แลนด์เลยครับ เดี๋ยวผมตามให้ครับ
ครับ
เอ้ยมีคนจะเช่าแลมโบเอาแลมโบมาปล่อยเช่าดิ อยู่กับใครอะแลมโบคันนึงอะ
ไอคาเลนไอคาเลน
ได้
เราไปให้เขาเช่าหาเงินทางอ้อม
ได้ครับได้
ส่วนแบ่งน้อง
ส่วนแบ่งน้อง
ไปขายได้ไหม
ไอ้เหี้ย
ไอคนนี้ถือรถดีๆแม่งรวยเลยเย้ย
โจซื้อเพนหน่อยดิโจ
แล้วเมื่อกี้ด่ามันด้วยนะไอ้คนที่โทรมาไอ้เหี้ยโทรมาพี่อะไรไอ้ดอกพวกเงี้ย
อะไรนะพี่
ไอ้เหี้ยโทรไม่รู้เวลาไอ้สันดาน
พี่ไปวิวล่างได้ปะ
ไปดู airdrop ใครอ่ะคือใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะด่าไปแล้วอ่ะรับสายตอนซุนๆด้วย
ไปรอสอนอเลยใช่ไหม
ใครก็พาโทรกันนี้อ่ะ
เออเดี๋ยวด่าตลอดเลยไอ้ดอกมึงโทรทำไมวะ หนูด่าเหมือนกันอะ อย่าว่าเลยพี่เลย
ดูไม่รู้เวลา
แล้วยิ่งถ้ามี story นะหนูโพสต์เฟซ IG เลยอะ มี story ไม่ต้องโทร